เครื่องปรุงรสมาบริการกับท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันฟรีครับต้องการจะซื้อน้ำปลาต้องการจะซื้อซอสปรุงรสเชิญเลยครับที่ศูนย์บริการของเรา น้ำปลาที่เรานำมาก็มีหัวน้ำปลา
นะคะอีคันคากตาโปนอืมอีขี่คันคากตาโปนนะคะนะมันบอกว่าจังไดมันบอกว่าโอ๊ยขันยากปานนั่นก็คือจังบ่ขึ้นรถไปละซื้อย่างไปเฮ็ดหยังล่ะแล้วมึงยากหยังน้ำเขาฮะอีตาโปนฮะอีเจ้าอีเจ้าบ่ปี มันยากหยังน้ำเขาอีปอบกูว่าแต่มึงไปพุดไปเกินแล้วมึงยังมายากน้ำเขาอีกอีห่ามึง อีสอลออีเสแล อืมเป็นยังไงล่ะเออมึงมึงต้ม เอฟ ซี มึงเอาเงินไปถวายบักโลดรีดเท่าใดล่ะกูเห็นอยู่หันน่ะเต็มถาดอยู่หันน่ะโอ้ยนี่นะ เอฟ ซี นะตาปอนนี่นะถวายนะบุญมาเพื่อจะลงสีนะแม่บัวลอยอ่ะอืมแม่บัวลอยก็เฮ็ดอยู่จังเสียแม่บัวลอยอ่ะแม่บัวลอยอยากได้สีหนังอีกเออนะหรือสิไปใส่เกล็ดเงินเกล็ดทองอีกก็ได้มือว่าเป็นหยังโอ้ยอีปอบนะ อีตัวนี้นี่นะคะตั้งแต่สมัยพี่เชียร์เป็น เอฟ ซี มันเนี่ย มีบุญทุกอาทิตย์ บุญให้หยังก็ดอกกระเดี่ยแม่งทุกอาทิตย์ มึงเฮ็ดไปหาขดพ่อขดแม่งตีตาปอนฮะ ฮะกูจะถามเนี่ย บุญบ้านมันมันไม่ทำนะนะคุณมณีชัยขาไม่เคยเห็นมันบอกว่าโอ๊ยนี่นะบ้านมันจะทำกฐินพระป่าจะทำไอ้นู่นจะทำส้วมให้วัดจะทำศาลาให้วัดทำรั้วให้วัดไม่เคยได้ยิน นู่น สงสัยกระดูกพ่อกระดูกแม่อยู่วัดโคอีแซะ ทำจริง กูไม่ได้อิจฉาวัดโคอีแซะหรอกแต่มันเกินความจำเป็นมึงดูข่าวไหมฮะมึงดูข่าวไหมตอนนี้ขอนแก่นดังๆอ่ะเออที่ว่ามีใครอะไปขุดอะไรมาจากดินน่ะแล้วก็บอกว่าเป็นวัตถุนะเป็นวัตถุโบราณสถานน่ะมึงดูหรือยังวันเนี้ยข่าวออกเมื่อเช้านี้ก็ออกอืม เป็นยังไงนะ อมิตรพุทธองค์นั้นปิดวาจาไม่รู้ของจริงของปลอมเจ้าของที่ออกมาบอกว่าอ่ะหน้าที่เนี่ยเป็นที่ของฉันนี่แหละเป็นที่ของอัตมาบาแบนทีของอัตอมิตรพุทธเออนะไปอุตริขุดมาบอกว่าเป็นโบราณสถานใช่ค่ะคุณจันเปงค่ะพี่เชียร์ไม่อยากจะเอ่ยแค่นั้นนะคะอย่าพลาดอย่าเอ่ยนามมานะคะนะในยินบะหูเนี่ยนะคะคุณเอ่อคุณชินินยังดอกคุณชิลิกค่ะคุณซินิกค่ะ ให้ทุกคนถ้าใครเห็นข่าวนะคะแวบๆแม่พี่เชียร์เขาเปิดเป็นยังไงล่ะนะคะ เจ๊พอลลี่ออกมาค่ะอืมเจ๊แพรลี่อ่ะเจ๊แพรลี่ออกมาเลยนะคะมาไปตรวจดูแล้วเนี่ยดูดวงตาดูไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยนะคะมัน ไม่ใช่ของจริง นะอย่าอุตรินะฝากถึงโคอีแซะด้วยอย่าอุตรินะพาญาติธรรมเนี่ยไปขุดอีกล่ะนะขุดไปขุดมาระวังเจอกองขี้ตัวเองซะล่ะเออจะบอกไว้ให้หรือไม่ก็เจออะไรก็ได้อะนะเจอไอ้ที่ว่าอ่าไข่ขี้เกียจหันน่ะพี่น้องคะสมัยก่อนนี่พี่ที่เอาเหล็กหาอย่างตะปอกตะปูไปแลกไข่ขี้เกียจมันสีมีหลายสีเด้อืมสีเขียวสีแดงสีดำสีเหลืองสีชมพูอย่างล่ะเดี๋ยวสิไปเจอไข่ขี้เกียจเด้ที่บอกไว้ให้นะคะจะหาว่าเจอบัดเถื่อนเด้นะคะใช่ไหมคะคุณคิวตี้ขาอืมเป็นมาคุณละออค่ะ เฮ็ดบุญอีหยังนะคะบ้านตะของมีบ่ไปเฮ็ดพุ่นน่ะไปเฮ็ดอยู่แตะบัดโถอีแซอีปอบน่ะอีตาโปนน่ะนะมึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้ออีฮานี่นะ หน้าตาก็ดีนะก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่ถึงขนาดนั้นแต่ทำไมจิตใจมึงเนี่ยนะ โสโครกอืม อะไรกันนักกันหนาหรือว่ามึงโดนอะไรครอบงำอะหรือว่าจิตใจมึงนะหรือว่าพื้นฐานของมึงเนี่ยนะพื้นฐานของมันนะนะพื้นฐานของมันจิตใจของมันเนี่ยนะโสโครกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะอืม ใช่ค่ะคุณเอเอค่ะใครถ้าได้ไปมีโอกาสได้ร่วมบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าเราทุกคนนะคะพึงพอใจอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้านะคะทั้งที่คนที่ไปเดินนะคะคนที่ไม่ได้เดินก็มีความสุข อิ่มกันทั่วหน้าใช่ไหมอนุโมทนาสาธุนี่แหละนะคะส่วนเรื่องนะลุงนะคะแยกระหว่างการดำเนินชีวิตของลุงกับเรื่องกฎหมายนะคะที่พี่จะไปเอาเอานะ ท่านทนายพูดมานะคะเนาะนะ เรื่องการดำเนินชีวิตนะคะอืม เราต้องช่วยกันโอนสติ๊กเกอร์นะคะคุณประเวศนะอ่ะใครจะส่งไปทิศทางไหนก็ส่งไปค่ะนะคะนะไม่ไม่ชี้นำนะคะทุกคนค่ะไม่ชี้นำเด็ดขาดนะคะมันเป็นพึงพึงความพึงพอใจของ เอฟ ซี ฝั่งพอตอเราจะโอนเป็นแบบไหนเป็นอะไรนะเราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมาประกาศนะคะเดี๋ยวมันจะมาเอาตรงนี้นะสงสัยนะคะมนต์ดำใหญ่แม่นค่ะคุณพี่สุวิมลค่ะพี่เชื่อคิดว่ามันคงสิโดนเขมเมานะคะเออขมเมาบักลอดลี่แล้วนะคะขมเมาโปกันน่ะอืมนะคะพี่เชื่อเคยกินแต่ขมเมาขมเมาที่เขาตำขมเมาไม่ไหม้ค่ะนะพี่น้องคะเออนะเขาไม่ไหม้นี่เขาสิตำขมเมาเด้นะร้อยบักพร้าวเด้ตีปอบต้องใส่กินกระโปกค่ะพี่น้องคะก็เลยเป็นบ้าอืมนะคะบ่แม่นขมเมาอืมนะคะคุณเจสีค่ะกินกินเขาเรียกว่าอืมกินกินผิดวิธีอะนะคะนะกินผิดวิธีสมองก็เลยกลับด้านไปแล้วถูกไหมคะนะคุณธนวินขาสวัสดีจ้าไม่เจสีด้วยนะคะนะระหว่างการดำเนินชีวิตกับระหว่างนะคะนะกฎหมายเรื่องกฎหมาย การดำเนินชีวิตชีวิตของลุงกับป้านับตั้งแต่ต่อไปนี้นะคะจากที่เราเห็นความรักความสามัคคีนะคะเราเห็นความมีน้ำน้ำหนึ่งอันเดียวกันไม่มีใครสามารถทำอะไรลุงป้าได้แล้ว แม้แต่น้อย นอกจากว่านะคะโดนปองร้ายเท่านั้น นะคะนอกจากว่าอาจจะโดนปองร้ายในลักษณะไหนเราไม่ทราบนะคะนะ แต่ถ้าสมมุติว่า ทางด้านกฎหมายนะคะทุกคนมีสิทธิเสมอภาคกันไม่มีใครมีมาตรฐานหนึ่งมาตรฐานสองนะถ้าเขาสงสัยเรานะคะ เขาก็สามารถนะขออนุญาตให้ตรวจสอบขออนุญาตให้ตรวจสอบนะไม่ใช่แจ้งความนะเออถ้าแจ้งความจะบอกไว้เลยตรงนี้แจ้งดีไม่ดีนะเจอฝั่งของลุงแจ้งกลับแล้วนะจะบอกว่าเอา รู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้นะจ๊ะใช่ไหมคะคุณฟ้าขาเหมือนกับที่เชฟยันพูดเมื่อกี้เลยนะคะนะถ้าลุงไม่ ตอบโต้กลับลุงป้าไม่ตอบโต้กลับนะคะคุณเล็กขาลุงจะเสียเปรียบ เสียเปรียบเพราะอะไรเสียเวลานะคะนะเสียเวลาที่จะต้องมาอธิบายไงคะโต้ในเมื่อเขาใช้กฎหมายเราก็ใช้กฎหมายโต้กลับนะเราเหนื่อยแค่ตรงที่ว่าเราหาเงินจ้างทนายนะเราไม่ต้องเหนื่อยสองเด้งถูกไหมคะคุณคำปันคะเรานิ่งนะคะเรานิ่งเสร็จแล้วในเมื่อมึงใช้กฎหมายมาเราก็ใช้กฎหมายกลับไปนะคะหยวนหยวนแฟร์นะคะนะไม่ต้องไปเหนื่อยสองปากไม่ต้องไปเหนื่อยสองแรงเอาต้องมานั่งอธิบายให้มันฟังไม่ต้องอธิบายนะคะนะไปปรึกษานะคะทีมทนายของเราว่าเนี่ยจะหาทางออกอย่างไรกับบุคคลคนนี้กับเรื่องเรื่องอย่างนี้นะคะคนที่เขารู้กฎหมายเขาจะอธิบายได้ดีกว่าที่เราจะมานั่งอธิบายให้มันฟังเพราะคนพวกนี้นะคะอธิบายให้ปากถึงใบหูนะคะฉีกถึงใบหูมันก็ไม่ฟังเราค่ะดูอย่างเรื่องนะเมื่อเช้าเนี่ยนะเมื่อเช้าเนี่ยที่มันออกมานั่งพูดเนี่ยมันบอกให้ลุงหรือไม่ก็นะไอ้พวกริ้วล้อที่ว่าเดินตามไอ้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 พ่อพระเอกของเรานี่แหละนะคะขออนุญาตนะคะแต่ไม่ได้ว่าลุงหยาบๆนะเออเตรียมตัวเอาไว้เลยพนาวะพี่ยีขานะคะเตรียมตัวเรื่องอะไร นะมันเป็นโทษร้ายแรงถึงขนาดจะจับยูทูบเบอร์ที่จับที่ที่ใช้บอเอเอเนี่ยนะหรือไม่ก็เอาไซเรนไปเปิดแบบแบบแบบนี้นะถึงขั้นหลักประหารเลยเหรอบักหัวล้าน เว้ยกูก็งึดมึงหลายเออ มาคุณ เอฟ เอส ค่ะคุณสมใจขานะคะคุณทักขาเออ แค่เปิดไซเรนซื่อๆนี่นะเออเปิดไซเรนซื่อๆก็ใส่บอเอเอบอหนึ่งบอสองนี่นะกูที่จับไปไปไปขาทิมเลยบ่ะ ไอ้คนคนนี้นะคะนะพี่เชียร์ฟังท่านทนายนงนะท่านทนายนงพูดแบบได้สะใจมากนะคะพูดได้รัดมากนะคะเรื่องขี้เล็บจริงๆค่ะคุณสังเวียนนะคะคุณคิดดีทำดีค่ะนะท่านทนายนงพูดว่ายังไงคุณทำอะไรเขาไม่ได้แล้วนะคะแต่ใจจริงเนี่ยนะถ้าคุณทำได้นะคุณอยากจะฆ่าเขาด้วยซ้ำไปแต่คุณทำไม่ได้ไงนะทำไม่ได้ก็เลยยืมมือไอ้หน้าโง่นะคะไอ้พันหน้าโง่อืมนะยืมมือไอ้พันยืมมือไอ้สิบนะคะนะถูกไหมคะทุกคนคะเอาหน้าไอ้สิบเอาหน้าไอ้พันไปโขกขี้นะพอไอ้ไอ้ไอ้พันนะพอไอ้พันพอไอ้สิบนะคะรับเวรรับกรรมไอ้นี่จะช่วยไหม ช่วยไม่ได้ค่ะนะคะนะก็มาอะไรอีกก็มาวุ่นวายหายประแดกกับ เอฟ ซี พวกหน้าโง่พวกมันอีกพากันไลน์กันอีกนะคะทุกคนค่ะก็ซ้ำแม่มเถอะเออนะคะทำไมอยากสิซอยกันกับเรื่องปอดมันลดนะคะอืมคุณ เอ็ม เอ็น เอส ค่ะแม่นบอพี่ดุษณีค่ะถ้ามันอยากสิซอยกันอย่าเสียเงินเสียทองกับเรื่องของหัวมันตีเออ เอฟ ซี มันนั่นแหละนะคะ